อืมต่อครับอยากให้รู้ว่ารักเธอเนี่ย <laughs> อ่าแล้วแล้ว เพลงนี้เมโลดี้เพราะอ่ะ เพราะนะไม่ เออใช่
ทำอะไรจริง
คือเมโลดี้เพราะมากอ่ะ
ฉันจำไม่ได้นะวัน
อันนี้เดี๋ยวต้องเปลี่ยน ร้องต่ำๆไปก่อนขอโทษลูกลองไปก่อน เนี่ย intro มันยาวแล้ว intro เป็น beat แบบ บ้าเนี่ยจริงๆอ่ะมันต้องมีไม่รู้นะ
เอาแล้วไง
จริงๆอ่ะมันต้องมีเบาๆคือเต้นตัวเป็นท่าแต่ว่าหน้าแบบ
เอาแล้วไง
เป็น inner อะไรเงี้ย คือมันก็มีคือมันก็สนุก
เธอไม่เคยรับรู้
จริงๆ
ใกล้เธอ สักเท่าไร แต่เหมือนไกล ไกลห่างกัน ได้แค่มองหน้าเธอตามจริงเลยจริง
ตามจริงเลยจริง
ทำได้เพียงแค่นั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวขยับคีย์ลูก
ที่ อยู่ใกล้กัน ยิ่งหวั่นไหว หากเธอรู้ใจหากเธอรู้ตัวเธอจะเข้าใจ กันหรือเปล่า ก็ไม่รู้เลยแต่ต้องพูดไป แต่จะมาเพื่อกวนใจคำถามเดียว แค่อยากรู้รังเกียจกันไหม ขอให้มันอย่าเป็นแบบนั้นเลยอยากได้ยินเสียงคนที่คุ้นเคยอยากเจอเธอคนนั้นที่เคยได้เจอในเมื่อวาน พรุ่งนี้ทุกอย่างหมุนไป ฉันคนหนึ่งจะยืนตรงที่เก่า อยู่เพื่อบอกเธอคำที่ข้างใจ ต่อให้มันจะไม่มีวันเป็นจริงเลยก็ตาม อยากให้รู้ว่ารักเธอ
นี่อย่างเพลงเนี้ยนันนันถนัดเรื่อง acting อ่ะบางทีนันอาจจะต้องมีแบบเขาเรียก extra หรือว่าใครก็ได้คืออาจจะต้องคือมันเป็นที่แบบมา
บวกได้
หนึ่งของนันอาจจะอีกคนหนึ่งสองคนอาจจะเจอเหตุการณ์ที่คล้ายกัน
อ๋อเข้าใจค่ะ
คือคนละซีนอ่ะปุ๊บปุ๊บแล้วก็เดินเข้ามาหากันเพื่อจะแบบมาจบเหตุการณ์เดียวกันจบความรู้สึกเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยคือสองคนไม่รู้จักกันเลย แต่เจอเหตุการณ์มานี่โดนคนนี้นี่ทำมาแล้วปุ๊บอันนี้ก็โดนปุ๊บปุ๊บแล้วเข้ามารวมกันโดยที่แบบร้องไม่มองหน้ากันเลย แต่เป็นเรื่องเดียวกัน มันก็ทำได้เลยเรื่องโชว์ หรือเล่นกระจกยังได้เลยสองคนเป็นกระจก เล่าเรื่องกันในกระจก ทุกคนเจอเหตุการณ์เหมือนกันอยู่ในกระจก
คือนั้นขอ request ไปก่อนได้ใช่ไหมคะ
คือ request ไปก่อนได้
ได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าคิดไปก่อน
เอ่อได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งหรือแผนสองก็คือว่า เอาเพื่อนก็ได้มาช่วย เอาเพื่อนในทีมก็ได้มาช่วยเพราะว่าถ้าเกิดเป็น extra เขาไม่ต้องพูด อาจจะแค่ยืนอย่างเดียวเราไปโนเนียเขา inner ของเราออกกับเขา อย่างนั้นก็ได้
ได้
คือเราต้องหาข้อเด่นของตัวเองว่าเรา acting ดี เอามาสู้ พอเล่าเรื่องอย่างเดียวร้องเพลงก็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 ขนาดก็เฉยๆเข้าใจยัง
เข้าใจเราท่อนโอเคไหมคะ
เออเป็นนี่ไอเดีย ท่านโอเคลูกท่านโอเคถ้าเกิดจะให้ครูครูเสริมอ่ะสมมติว่าตอนที่นันเล่าเรื่องถ้าเกิดเป็นอ่าในในตีตีในตีในเรื่องที่ว่าโดนเหตุการณ์คนละอันแต่ว่า mood เดียวกันตอนที่นันเล่าเรื่องอาจจะมีเสียงแบบของของมุกที่แบบ ก็เจ็บปวดอยู่ของมุกอะไรเงี้ยคือมาเป็นจุดๆอะไรเงี้ยก็ได้อะไรเงี้ยนึกออกปะมันก็จะกลายเป็นแบบมุกไม่ดับไปหรือระหว่างที่นันเล่าเรื่องมุกฟีดตัวเองแล้วพอพอปุ๊บมุกก็เลื่อนต่อเออมันก็มันก็ทำให้ซีนมันดูแบบวิน่าน่าสนใจมากขึ้น
น่าสนใจ ค่ะเดี๋ยวลองคิดดูขอบคุณค่ะ
อันนี้เรื่องรูปแบบโชว์ไปคิดต่อ